สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง มองไฟน้ำล้นนี่จากน้ำมาจากใสพี่น้องเบิ่งไหลลืดลืดอยู่จ้า คนเพิ่นก็หาปลาเบิ่งจ้าเพิ่นก็พากันว่านแหเนาะ เกี่ยวเขาแล้วก็แล้งตืบจ้ะฝนก็บ่ตกแต่ว่าน้ำมาแม่จ้ะ ปกติน้ำตรงนี้บ่ไหลเด้จ้ะ สาบนาขับรถผ่านก็เลยอุ้ยน้ำมาจากไสเนาะเนาะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศฝายน้ำล้นมาฝากมาตอนจ้า คลิปนี้ก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละจ้ะสำหรับคนมักเลขเนาะ คลิปนี้เป็นสองอาจารย์เด้อค่ะของอปริศนาโคราชแล้วก็อเมืองนนท์น้ำจ้า ทางอปริศนาโคราชถ้าแม่นผู้ใดได้ตัดเลนจะถือเด้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์จ้ะแต่เพิ่นให้เม็ดเดียวบนกับเม็ดเดียวล่าง แค่นั้นจ้ะ สำหรับอเมืองนนท์เขาไปจังๆคือหนึ่งสี่ตรงๆล่างจ้ะ ของทางอหนุ่มเมืองนนท์นี่เพิ่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพี่น้อง ก็ยังย้ำเหมือนเดิมเป็นสูตรหวยคำนวณเป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนพี่น้องจ้ากะยังย้ำเหมือนเดิมสาบนามีแนวทางกะมาวางมาแบ่งปันเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมักคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปอันดับแรกไปเบิ่งของอปริศนาโคราชในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมๆกันเลยจ้า อปริศนาโคราชเพิ่นให้วิ่งบนหาฟันห้าเม็ดเดียวโคโลแข็งๆ จับคู่ไปให้ที่เจ็ดห้าหนึ่งเม็ดเดียวบนสามตัวบนเม็ดเดียวจ้า แต่ทางอปริศนาโคราชยังจับให้ไปที่ห้าหนึ่ง สาบนากะยังย้ำเด้อค่ะตัดเล่นด้วย เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งห้าประมาณนี้ค่ะสำหรับสามตัวบน สำหรับเลขล่างวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวโตเดียวแข็งๆ เพิ่นก็ยังฟันขาดให้ที่เม็ดเดียวล่างเก้าเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ สำหรับเลขทูปเพิ่นสิให้มาคู่งวดเด้อค่ะเลขทูป เลขทูปเพิ่นได้หนึ่งได้ห้าได้แปดจ้า จับวินเอาแต่สังเกตเด้อพี่น้อง เลขทูปไปชนกับเลขที่เพิ่นให้มาสามตัวคือห้าหนึ่งหนึ่งห้า แต่ว่าหาหนึ่งหนึ่งห้านี่ก็ โอ้ออกงวดก่อนพุ่นแล้วเด้พี่น้องเอาค่ะกะลองพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งค่ะกะเป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับอปริศนาโคราช มักกะจัดขัดกะเลื่อนผ่านสำหรับผู้ใดมักตัวเลขน้อยหางงบน้อยบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวจ้า ต่อไปจ้า เป็นตัวเลขจากอเมืองนนท์เนาะค่ะเนาะทั้งเซียนเมืองนนท์พุ่นละจ้ะ เซียนเมืองนนท์งวดวังหันเข่าของเพิ่นหนึ่งสี่เด้อค่ะตรงตรงล่างจ้ะ ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาซ้อมเบิ่งให้จะเบิ่งให้เข้าใจเด้อค่ะเพิ่นแยกบนแยกล่างจ้ะ ในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเซียนเมืองนนท์เพิ่นให้มาเด่นเด้อค่ะนี่เด่นบนมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งค่ะสำหรับเด่นบน วิ่งบนเพิ่นฟันให้ไปที่เก้ากับศูนย์จ้า จับคู่ให้มีสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์จ้า อันนี้คือชุดบนชุดบนสามตัวไม่เพิ่นบ่ได้ปล่อยมาเด้อจ้ะเพิ่นให้มาตาอ่าแค่สองตัวสองตัวหกหางจ้ะ สำหรับเลขล่าง เพิ่นฟันวิ่งไปที่เจ็ดกับศูนย์จ้า เจ็ดกับศูนย์ผู้ใดมักเรียน จอบเบิ่งค่ะไปชนสำนักไหลแน่จ้ะ จับคู่ให้มีห้าเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด สามศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์และห้าศูนย์จ้า สังเกตแล้วพี่น้องบนกับล่างชนกันไปที่สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ พี่น้องเลขบักห้าศูนย์นี่สิซื้อได้บ่ค่ะ รู้สึกว่าดังโพดโพบักโมบักเขียบได้จ้า แต่ว่าดังมาจากไสกะห้าศูนย์นี่แต่ว่ารู้สึกว่าชนกันหลายอาจารย์หลายสำนัก กะลองต่อยเบิ่งจ้า ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อค่ะ กะยังย้ำเหมือนเดิมฟังให้จบฟังให้เข้าใจเพราะคลิปนี้มีสองอาจารย์จ้ะอ.ปริศนาโคราชกับเซียนเมืองนนท์ เนาะค่ะเนาะ หรือผู้ใดมีแนวทาง อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาเว้ามาฝากมาตอนได้จ้า อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัว บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มา เลขผีบอกหรือเลขฝันแม่นๆหรือว่าเลขบอกบุญ ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ้งครึ่งก็อย่าลืมนำมาแบ่งปันเด้อพี่น้องจ้า แบ่งกันแบ่งปันก็เป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันจ้า แต่ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ งวดนี้หวยสัญจร เบาได้เบาเด้อพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดจ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาบานากะยังย้ำเหมือนเดิมคือ เป็นแค่แนวทางจ้า มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อจ้ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เอาจะย้ำอีกเทียหนึ่งจ้าสำหรับตัวเลขอปริศนาโคราช งวดนี้อปริศนาโคราชเพิ่นให้มาฟันไปที่บนเม็ดเดียว วิ่งห้า จับให้หางเดียวคือเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งตัดให้หาหนึ่งตัวเดียวโครูแต่ว่าสาบนากะย้ำเด้อค่ะ ตัดไปที่เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดน้ำเนจ้า สำหรับเลขล่างฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวคือกันจ้า จับคู่ให้เม็ดเดียวคือเก้าเจ็ดเม็ดเดียวโตเดียวโคโลแข็งๆจ้า สำหรับเลขธูปเพิ่นจับให้หนึ่งห้าแปด ผู้ใดอยากติดต่อนะคะทางอปริศนาได้ตรงๆสามารถโทรไปได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ จ้า สามารถ โทรไปหาเพิ่นได้โดยตรงเลยเด้อจ้า ต่อไปเป็นของเซียนเมืองนนท์ ทางตัวเลขเซียนเมืองนนท์แบ่งบนแบ่งล่างเด้อพี่น้องค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างจ้างวดวังหันกับเขาไปที่หนึ่งสี่เด้อ เพิ่นให้มาบนเด่นบนให้มาเก้าศูนย์หนึ่ง วิ่งเก้ากับศูนย์จ้า จับคู่ให้มีสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์สำหรับชุดบน ชุดล่าง วิ่งเจ็ดกับศูนย์จ้า จับคู่ให้มีห้าเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ดและเก้าเจ็ด สามศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์และห้าศูนย์จ้าชุดล่าง เอาพี่น้องได้ยินได้ฟังไปหาจับฉลากกินแบ่งถึงไว้จ้า แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเดี๋ยวจะฟังบ่ทัน กดหยุดโทรศัพท์ก็แคปเอาจ้า เอาค่ะคลิปนี้สาบนาบ่เว้าหลายเยหาง ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คุณ เงินไหลกองท้องไหลเข่าสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองไปละจ้ะสวัสดีค่ะ